بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทั้งหลายครับ พี่น้องครับใน ชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย โดย ปกติโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา นะครับเป็นเรื่องราวที่ เอ่อเราชอบ แล้วก็เราไม่ชอบ เป็นเรื่องทั้งสิ่งที่เป็นความดีงาม มีทั้งเรื่องที่เป็นสิ่งที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ หนักหนาสาหัสในชีวิตของเรา แต่หากว่าเรามองด้วยสายตาของผู้ศรัทธาเนี่ยมองด้วยสายตาที่มองทะลุ ถึงแก่นแท้ของเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย เราจะไม่โวยวาย เราจะไม่ตีโพยตีพาย แต่เราจะยิ้มรับมันด้วย รอยยิ้มนะครับต้อนรับมันด้วยรอยยิ้มต้อนรับมันด้วย คำขอบคุณจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าทุกบททดสอบนั้นนะครับมันเป็นบททดสอบที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับ เต็มไปด้วยความดีงามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้ให้กับเบื้องเรากับพวกเราในเบื้องหลัง ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้บอกว่าอะญับันลิอัมริลมุมิน อินนะฮูอินนะอัมรฮูกุลละฮูละฮูค็อยร เป็นเรื่องแปลกนะครับสำหรับวิถีชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มาประสบกับเขานะครับทั้ง ทั้งเรื่องดี เรื่องที่เราต้องการเรื่องที่เราพอใจนะหรือแม้กระทั่งเรื่องที่ที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ชอบนะเป็นเรื่องที่ เกิดกับเราแล้วเนี่ยทำให้เราต้องปวดหัวทำให้เราต้องสูญเสียทรัพย์สินอะไรต่างๆเหล่านี้ อินนะอัมรฮูกุลละฮูละฮูค็อยร แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เป็นความดีงามที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เตรียมมาให้กับเขานะครับ อินนะซอบะฮูค็อยรุนชะกร หากมีความดีงามมาประสบขึ้นกับเขานะครับ ประสบความสำเร็จนะหน้าที่การงานเราได้ตามที่เราต้องการ ลงทุนแล้วนะครับก็ก็ได้รับผลตอบแทนนะครับ สมัครงานก็ได้อย่างที่เราปรารถนานะครับลูกหลานก็เป็นลูกหลานที่ดีนะครับมีบ้านช่องมีครอบครัวที่ดีมีความสุขในชีวิตเนี่ยนะครับ เรา ได้รับความดีงามแล้วเนี่ยนะครับ ฟะชะกรนะครับเขาก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณในเนี้ยมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฟะกานะค็อยรัลละห์มันก็จะเป็นความดี นะครับเห็นไหมครับสิ่งที่เป็นความดีเนี่ย มันอาจจะแปลเปลี่ยนกลับไป เป็นสิ่งที่ ย้อนกลับมาเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับเราก็ได้หากว่าเราได้รับความดีงาม อัลลอฮ์ให้สำเร็จทุกอย่างนะครับแต่ว่าเรากลับลืมในการที่จะขอบคุณอัลลอฮ์เรากลับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เราทำได้เองนะเป็นเรื่องที่มันมาจากความสามารถของเราเองลืมในการที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ไอ้ความดีงามที่เราคิดว่ามันเป็นความดีของเราเนี่ยแหละครับมันก็จะกลับกลายแปลไปเป็นสิ่งที่มาทำร้ายเรา ทำให้เรานั้น ออกห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้สิ่งที่เป็นความดี เป็นอัศอบะตุดรอนะครับหากว่ามันมี สิ่งที่ไม่ดีนะครับมาประสบกับเขา โดนบททดสอบโดนภัยบาละนะครับต้องออกจากงานในช่วงนี้นะครับก็คงจะมีวิกฤตมากมายนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีวิกฤตนะครับ ของตนเองนะครับรายได้ที่เคยมีก็ลดลงแต่รายจ่ายมันเท่าเดิม นะครับก็เป็นเป็นบททดสอบนะครับ เราทุกคนไม่ชอบนะครับแต่ทำไงครับฟาซอบร แต่เขาก็อดทน นะครับอดทนเราก็ยอมรับนะครับในบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มันเกิดขึ้นกับเราให้มันเกิดขึ้นกับมุมินให้มันเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาเนี่ย นะครับฟาซอบรอดทนนะฮะซึ่งความอดทนนี้ก็เป็น สิ่งที่จะนำพาเรานะครับในการที่จะผ่านพ้นวิกฤตทั้งหลายออกไปได้นะครับฟาซอบรฟะกานะค็อยรอนละนะครับเมื่อเราอดทนเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับผลตอบแทน เรามองว่าบททดสอบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทดสอบให้เราต้องออกจากงานให้เราต้องได้รับเงินลดน้อยลงให้เรา ต้องสูญเสียนะครับในสิ่งที่เราเคยได้ในสิ่งที่เราเคยมีแต่ว่า เราอดทนนะครับเราซอบัตเราอดทนเราน้อมรับ นะครับแล้วเรากล่าวคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราทุกคนเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์แล้วก็สิ่งที่เราเคยครอบครองก็จะเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกกลับคืนไปเนี่ยนะครับอดทน ไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย ไม่วู่วาม ไม่กระทำอะไรไปโดยขาดสติ นะครับแน่นอนว่าเมื่อเราอดทนเราก็จะได้รับคุณงามความดี นะครับจาก บททดสอบที่มันหนักหนาสาหัสในชีวิตของเราที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องไม่ดี แต่ในความไม่ดีนั่นแหละครับมันมีความดีงามที่จะนำพาเราให้ได้รับผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนำพาเรานะครับไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดุอานะครับให้พวกเราทุกคนผ่านในส่วนของความดีงามที่อัลลอฮ์ให้กับเราและเราขอบคุณ ให้เราผ่านบททดสอบที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นกับพวกเราและเราอดทนยอมรับมันนะครับเพื่อเราทุกคนจะได้รับความดีงามจากบททดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยทั่วหน้ากันครับวันนี้จะลาเพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ